ขายอะไรคะแม่ค้า
นี่ค่ะ
มันคืออะไรคะ
โลริโอ
อ๋อโรเลโอ โรเลโออะไรอ่ะ
โรลิโอขนมหวาน
อ๋อโอเค
นี่ค่ะ
แล้วมีอะไรอีกบ้างคะ
ใช่หก
อ๋อหกหมดแล้ว
หมดแล้วทำใหม่ เดี๋ยวไปล้างจานก่อนนะคะ
โอเคค่ะ เอาแม่ค้าหายไปไหนอ่ะ เอาแม่ค้าไม่นั่งขายเหรอคะ
ไม่ค่ะแล้วค่ะ
โอเคนั่งขายนั่งขายมีอะไรบ้างคะ มีอะไรบ้างคะ
ไม่ขวดน้ำไม่นี้ไม่นี้ นี้
สั่งได้ไหมคะเนี่ย
ทำได้
สั่งได้แล้วทำเป็นไหมคะ
ทำเป็น
เอาน้ำชาเขียวค่ะ
เอานี้เหรอ
เอาน้ำชาเขียวแก้วหนึ่งค่ะ
ล้างจานเสร็จแล้ว
โอเค
สะอาดไหมคะ
สะอาดมากเลยค่ะ ขอน้ำชาเขียวแก้วหนึ่งนะคะ
น้ำชาเขียวอยู่ตรงนู้น
ตรงนี้ทำได้ไหมล่ะ
ไม่มีน้ำชาเขียว น้ำชาเขียวหมด นี่
นี่ไง
น้ำไม่ใช่ น้ำเปล่า
อ้าวเหรอ
มันคือน้ำโอออนตินเฉยๆ
อ๋อน้ำโอวัลติน
ไอ้ว่างยาพี่ ที่บอกว่าไปเอาน้ำตรงนู้น เอ้ยบายลูกค้า
อ้าวบ๊ายบายลูกค้าได้ยังไงยังไม่เอาน้ำชาเขียวให้เลย ชาเขียวอ่ะยังไม่ได้เลยนะ
จะทำน้ำชาเขียวให้
เออ ก็สั่งชาเขียวอยู่เนี่ยจะบ๊ายบายได้ยังไง
อันนี้ชาเขียว
ชาเขียวก็ใส่เป็นแก้วค่ะเขาไม่ได้ใส่เป็นกระดาษแบบนี้ต้องเป็นแก้วสิคะชาเขียวอ่ะเอาเทเท
ไม่ใช่ ไม่มีแก้วอ๋อ นี่ไง ใส่ขวด
อ่ะ
ใส่ขวดลงเปิดเลยค่ะ
โอเคโอ้ให้ทั้งขวดเลยเหรอคะ
ไม่ใช่ใส่นี้
อ๋อโอ้โหน้ำชาเขียวสีสวยมากค่ะ
ไม่ใช่อันนี้คือน้ำโอวัลติน
โอ้ <laughs> โอเค